แม่บ้าน ห้องท้ายรีสอร์ท นนท์เหลือบมองป้ายไม้เก่าที่ตั้งเอียงๆข้างทาง มันเป็นชื่อรีสอร์ท ชื่อดูน่ารัก แต่สภาพกลับไม่ค่อยสมกับรีวิวเท่าไหร่ แน่ใจนะมิว ว่าที่นี่คือที่คนเขารีวิวว่าวิวสวย เงียบสงบ เป้พูดพร้อมหัวเราะแห้งๆ ก็ใช่นะ ในรูปมันดูดีอ่ะ มิวตอบพลางหยิบโทรศัพท์ขึ้นเช็ครีวิวอีกครั้ง แต่ของจริง อืม ก็โอเคละมั้ง รถของทั้งสี่คนจอดตรงลานกรวดด้านหน้า บรรยากาศรอบรีสอร์ทเงียบผิดปกติ เงียบจนได้ยินเสียงลมพัดเสียดสีกิ่งไม้เป็นระยะ จ๋าเดินลงจากรถเป็นคนสุดท้าย ก่อนจะเอ่ยขึ้นเบาๆ ที่นี่เหมือนมีคนมองอยู่เลยอะนุ่นหัวเราะ พยายามทำให้เพื่อนคลายกังวล ชิวๆน่า รีสอร์ทเก่าหน่อย แต่เดี๋ยวคงโอเคแหละ เมื่อทั้งสี่เดินเข้าไปเช็คอิน พนักงานต้อนรับเป็นหญิงวัยกลางคน บริการดี แต่สีหน้าดูเหนื่อย วันนี้มีแขกแค่พวกเราหรือเปล่าครับ นนท์ถามอย่างสงสัย พนักงานยิ้มบางๆ ช่วงนี้ low season ค่ะ แขกไม่ค่อยเยอะ พวกคุณพักตรงตึกหลังนะคะ ตรงโซนท้ายอาคารจะค่อนข้างเงียบหน่อย ตึกที่ทั้งสี่ถูกพามาพักเป็นอาคารไม้สองชั้น ดูเก่ามาก ผนังซีด ลานทางเดินยาวสุดลูกหูลูกตา จนถึงห้องท้ายสุดที่ไฟตรงทางเดินกระพริบเป็นจังหวะ เมื่อเดินไปถึงห้องของตัวเอง นนท์ก็เห็นแม่บ้านคนหนึ่งยืนอยู่หน้าห้องว่างด้านข้าง เธอสวมชุดยูนิฟอร์มสีซีดๆผมหยิกยุ่ง เธอกำลังเช็ดกระจกช้าๆ แต่ท่าทางของเธอมัน มันแปลก แขนของเธอยื่นไปด้านหน้า แต่ไหล่ของเธอแทบไม่ขยับ เหมือนแขนถูกดึงไปด้วยแรงบางอย่างที่ไม่ใช่ร่างกายของเธอเอง เฮ้ย นนท์ดูดิ เป้สะกิดเพื่อนเบาๆ น่ากลัวว่ะ มิวพูดอย่างไม่ค่อยแน่ใจ แต่จ๋ามองแม่บ้านด้วยความสงสาร คงเมื่อยแหละ ทำงานหนักนี่ พูดไม่ทันขาด แม่บ้านหยุดเช็ดกระจก แล้วหมุนหัวกลับมาช้าๆ เหมือนตุ๊กตาที่คอไม่มีข้อ แต่แปลก เธอไม่มองพวกเขา เธอมองผ่านพวกเขาไปเหมือนไม่เห็นตัวตน นนท์รู้สึกขนลุกเขารีบไขกุญแจเข้าห้อง ไม่ปกติแล้ว อะไรวะเนี่ย นนท์พึมพำกับตัวเอง
คืนนั้นทั้งสี่ออกไปกินข้าวและนั่งคุยกันจนดึก พอกลับมาห้อง ทุกคนก็แยกย้ายกันอาบน้ำแต่ตอนที่นนท์ออกไปรับโทรศัพท์ที่ระเบียง เขาได้ยินเสียงขูดกระจกวนซ้ำช้าๆดังมาจากห้องว่างด้านข้าง แกรก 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 นนท์ค่อยๆเดินไปดูส่องผ่านหน้าต่างไปด้านใน เขาเห็นเงาแม่บ้านยืนอยู่หลังม่านโปร่ง เธอกำลังก้มหน้าขัดพื้นด้วยมือที่ยื่นผิดรูปเหมือนแขนคนตายแข็งทื่อ นนท์กลืนน้ำลาย แล้วจู่ๆเธอก็หยุดขัดพื้น เงยหน้าขึ้นช้าๆ คอขยับดังกรอบแกรบ นนท์รีบถอยหลังทันทีหัวใจเต้นแรงจนเวียนหัวเขาวิ่งกลับเข้าห้อง เป็นอะไรนนท์ มิวเข้ามาจับไหล่ นนท์พูดลนลาน แม่บ้านคนนั้นอยู่ในห้องว่างข้างๆก้มขัดพื้นเหมือนขัดเลือดอะ จ๋าหน้าซีด จริงเหรอไม่ใช่ว่าแกตาฝาดนะ นนท์ส่ายหน้าแรงโคตรชัดเจน ทั้งสี่คุยกันทั้งคืนแต่ไม่มีใครกล้าตรวจสอบห้องนั้น เช้าวันถัดมาความจริงที่ไม่อยากรู้ ตอนเช้าทุกคนจึงลงไปที่ล็อบบี้เพื่อขอเปลี่ยนโซนห้องพัก นนท์ตัดสินใจเล่าเรื่องเมื่อคืนให้พนักงานฟัง เมื่อคืนผมเห็นแม่บ้านอยู่ห้องว่างท้ายอาคาร ท่าทางแปลกมากเธอดูไม่ปกติเลยครับ พนักงานชะงัก มือที่กำลังเขียนเอกสารหยุดนิ่ง ผู้หญิงผมหยิก หน้าซีดใส่ชุดสีมนๆเหรอครับ นนท์พยักหน้า พนักงานรีบตอบ เดี๋ยวเราจะย้ายพวกคุณไปโซนหน้าให้นะครับ ทุกคนก็สงสัยแต่ก็ไม่กล้าถามอะไรมากในใจคิดว่าย้ายห้องได้ก็ดีแล้ว แต่ดูเหมือนเป็นคำสัญญาที่จะไม่ทัน เมื่อกลับมาที่ห้องเก่าเพื่อเก็บของทุกคนรีบเก็บแบบลวกๆแต่ตอนที่นนท์กำลังยัดของลงกระเป๋า เขาได้ยินเสียงบางอย่างดังมาจากหน้าห้อง แกรก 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 เสียงลากผ้าเปียกบนพื้นไม้
หวังว่าไม่ใช่ เป้พูดแทบไม่เป็นเสียง แล้วประตูก็กระทบเบาๆ เหมือนมีใครแตะ ก๊อก ก๊อก ทุกคนหยุดหายใจ จากกระซิบ ใคร แต่ไม่มีใครตอบ มีเพียงเสียงหายใจอยู่หลังประตู เหมือนคนเหนื่อย เหมือนคนกำลังเช็ดพื้นอย่างแรง นนท์สูดหายใจลึก เดินไปชะโงกมองตามแมวช้าๆ มิวดึงแขน นนท์อย่า แต่นนท์มองไปแล้ว ภาพที่เห็นทำให้ขาแทบทรุด แม่บ้านคนนั้น ยืนก้มหน้าอยู่หน้าห้อง ไหล่ไม่ขยับ แต่หัวค่อยๆเงยขึ้น จนได้ยินเสียงคอหักดังกรอบ
เธอไม่มีดวงตา มีแต่โพรงดำลึกที่น้ำสีคล้ำไหลออกมา แล้วเธอก็ยื่นผ้าเช็ดทำความสะอาดขึ้นมาแตะที่ตาแมว ขยี้ขึ้นลง เหมือนกำลังเช็ดกระจก นนท์ผละออกทันที ออกไป ออกไปเร็ว ทั้งหมดวิ่งออกทางระเบียงหลังห้องแทน สติแตกกันทั้งกลุ่ม จนไปถึงล็อบบี้ โดยแทบจำไม่ได้ว่าเหยียบขั้นบันได หรือข้ามราวมากันแน่ หลังเหตุการณ์ พนักงานช่วยทั้งสี่คนย้ายไปโซนหน้า และอยู่เป็นเพื่อน นนทนไม่ไหวจึงคาดคั้นพนักงานให้เล่าความจริง ไม่งั้นเขาจะเขียนรีวิวให้ไม่ดี พนักงานเกิดความกลัวเลยบอกว่า ถ้าเล่าแล้วคุณลูกค้าอย่าไปเล่าให้ใครฟังต่อนะคะ คือว่าแม่บ้านคนนั้น ชื่อพี่วารี เธอเสียชีวิตในห้องท้ายอาคารเมื่อสามปีก่อนค่ะ จ๋าปิดปาก โอ้ย แล้วเรามานอนใกล้ๆแบบนี้ได้ไงเนี่ย มิวถามว่า เธอเสียยังไงคะ พนักงานพูดเบาแต่ชัดเจน เธอ ถูกทำร้ายค่ะ พอตำรวจพบศพ พี่วารีอยู่ในท่าก้มลงเหมือนกำลังขัดเลือดตัวเองอยู่บนพื้น มือเธอยังถือผ้าเช็ดทำความสะอาดไว้เลย รุ่งเช้า ทั้งสี่รีบเช็คเอาท์ออกจากรีสอร์ท ก่อนเดินขึ้นรถ นนท์มองไปยังอาคารหลังเก่าเป็นครั้งสุดท้าย ตรงหน้าต่างห้องว่างท้ายอาคาร มีเงาของคนยืนอยู่หลังม่านโปร่ง เหมือนกำลังเช็ดกระจกเป็นวงกลม มิวเห็นตามสายตา อย่าบอกนะว่า นนท์รีบบอก ไปเถอะแค่นี้ก็เกินพอแล้ว รถเคลื่อนออกจากรีสอร์ททั้งสี่คนไม่เคยกลับไปที่นั่นอีก เหมือนเธอยังคงทำงาน ในที่ที่เธอตาย และไม่มีวันได้พักเลย
แล้วเพื่อนๆชาว Sepia Case ล่ะครับ เคยเจอเหตุการณ์แบบนี้บ้างหรือเปล่า คอมเมนต์มาเล่าให้อ่านกันด้วยนะครับ ถ้าคุณชอบเรื่องราวลึกลับหลอนๆแบบนี้ ฝากกดไลค์ แชร์ และติดตามช่อง Sepia Case ใน TikTok และ YouTube ไว้ด้วยนะครับ และหากท่านใดอยากสนับสนุนช่อง ลองเลือกชมสินค้าที่ตะกร้าได้เลย แล้วพบกันในเรื่องหลอนตอนต่อไป